ครับ สวัสดีครับ ผมนายคมสันต์ แหวนนิลนะครับ ผู้ฝึกสอนมวยสากลยุวชนเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาสอนนะครับ การเคลื่อนที่ของมวยสากลนะครับ หรือการเคลื่อนไหวนะครับ ครับการเคลื่อนที่ของมวยสากลนั้นนะครับ ก็จะมีอยู่ 6 ทิศทางนะครับ ซึ่งคลิปแรกๆนี่ผมเคยได้ลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ การเคลื่อนที่ก็มีอยู่ 6 ทิศทางนะครับ หลังจากที่เราเช็ค balance ได้แล้วนะครับ นะ ก็จะมีขั้นตอนที่ 1 ทิศทางที่1นี่เคลื่อนที่ไปทางด้านหน้านะครับ ขั้นตอนที่1นะครับทิศทางที่1นะครับลักษณะของเท้านำเท้าตาม นะครับทิศทางที่2ถอยหลังนะครับ เห็นไหมครับเท้านำเท้าตาม ทิศทางที่3ออกทางหมัดหน้านะครับ ออกทางหมัดหน้าเท้านำเท้าตาม จะสังเกตว่าระยะของเท้าผมเนี่ย จะอยู่เท่าเดิมนะครับ จะไม่ชิดมากเกินไป หรือว่าจะอยู่กว้างมากเกินไปจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ทิศทางที่4ออกทางหมัดหลังนะครับ ทางหมัดหลัง นะครับ ทิศทางที่5พลิกออกทางหมัดหน้านะครับพลิกบิดหัวไหล่ออกทางหมัดหน้า นะครับ ทิศทางที่6กลับคืนมานะครับพลิกออกทางหมัดหลังนะครับทิศทางที่6ครับ6ทิศทางนะครับดูแบบต่อเนื่องนะครับ ทิศทางที่1 2 3 4 5 6นะครับพอเราคล่องแล้วนะครับ ก็จะเป็นการ footwork นะครับการเคลื่อนที่นะครับ footwork การเคลื่อนที่นะครับขยับการขยับเคลื่อนที่นะครับ ซ้ายออกขวาพลิกนะครับหมุนนะครับขยับ footwork นะครับขยับขยับออกขยับออกนะครับเคลื่อนที่นะครับเดินหน้า สองครั้งถอยหลังนะครับการเคลื่อนที่หลบซ้ายขวาเบี่ยงซ้ายนะครับ นะครับ ครับสำหรับการเคลื่อนที่ของมวยสากลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ